พุทธอุทยานนครสวรรค์หมู่ที่หกตำบลนครสวรรค์ออกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เป็นชื่อที่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญตั้งให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีพระเทพปริยัติเมธีเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์ เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานดำเนินการก่อสร้าง ภายในพุทธอุทยานนครสวรรค์จึงมีกุฏิสมเด็จช่วงตั้งอยู่ พื้นที่ติดกันคือวัดภัทรสิทธารามสร้างเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยคุณนงลักษณ์ภัทรประสิทธิ์ แสดงความจำนงกับพระเทพปริยัติเมธี บริจาคที่ดิน สามร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่เพื่อใช้ในกิจการพระพุทธศาสนา พระเทพปริยัติเมธีเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดภัทรสิทธาราม
ตรงไหนที่ที่
เดี๋ยวจะเล่าให้ยอมโอนมาที่นี่เลยมึง
บริจาคให้กับ สร้างวัดภัทรประสิทธิ์
ก็เป็นบริเวณสีเหลืองนี่ดิมันมันไม่ได้อยู่ในเขตของสคหนึ่งอย่างนี้นะ มันอาจจะลุกล้ำอาจจะลุกล้ำแปลงนี้อาจจะลุกล้ำแปลงนี้อะไรพวกนี้แต่อันนี้เขาระบายว่าให้ให้รู้ว่า
อืม
จุดนี้เป็นจุดของวิไลสงฆ์ตั้งอยู่งั้นนะ
โครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ มีความคืบหน้าไปมากมีพระพุทธศรีสัพพัญญูเป็นองค์พระประธาน ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนางคณิษฐารัตนพัฒนกุลตัวแทนชาวบ้าน พร้อมด้วยนายสุรพงษ์สิทธิกรทนายความเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนขอให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ตรวจสอบโครงการพุทธอุทยานนครสวรรค์ ถมที่ดินทับลำห้วยสาหร่ายที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกันคลองดังกล่าวเป็นเส้นทางน้ำในฤดูน้ำหลากสำหรับระบายน้ำลงสู่บึงบรเพชร ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
เรามา แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ พระเทพปริยัติเมธีหรือเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์สืบเนื่องจากเราเนี่ยทางคุณคณิษฐาเนี่ยได้ไปยื่นที่ศูนย์บริการประชาชน สำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมจนมาถึงทุกวันนี้ ทางผู้ร้องเรียนกับคณะชาวบ้านเนี่ยก็เห็นว่า ยังไม่มีการดำเนินการอย่างใดๆกับ เรื่องที่เราร้องเรียน ดังนั้นจึงปรึกษาหารือกันว่าวันนี้เราสมควรที่จะส่งตัวแทนก็คือคุณคณิษฐาพัฒนา พัฒนากุลเนี่ยเข้ามายื่นร้องร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษทางน้ำอันนี้เป็นการไหลน้ำน้ำไหลออกจากบึงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วอยู่ๆก็มีสิ่งกีดมีโครงการพยายามมาสร้างปิด ปากทางเลย ผมถามว่าโดยโดยไม่ต้องดูว่าเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนเนี่ยน้ำมันจะไหลไปยังไงอะ
เส้นทางน้ำนี้เห็นจากภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โครงการ เอ็ม โอ เอ ซี ภาพสีของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำมารวมกับข้อมูลแผนที่ภูมิประเทศกรมแผนที่ทหารชุด แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้ สี่สิบสอง เห็นเส้นทางน้ำชัดเจน เราสอบทานกับเจ้าหน้าที่ที่ดินนครสวรรค์ ได้ข้อมูลตรงกันคือ มีทางน้ำผ่านบริเวณพุทธอุทยานนครสวรรค์ ที่ปัจจุบันไม่หลงเหลือเส้นทางน้ำนี้แล้ว
แนวเส้นที่พี่เห็นนะก็คือแนวเส้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ย
อืมอืมอืม
เนี่ยเส้นเนี้ยสีฟ้าเนี่ย
ครับ
เนี่ยนะ ที่พี่เห็นนะนะพุทธอุทยานแถวๆนี้เนี่ย
ครับอ๋อแถวแถวนี้ก็คือตรงตรงเนี้ย
เส้นเดิมเนี่ยเส้นเดิมมันก็ยังอยู่เนี่ยเส้นเนี่ยเส้นนี้ก็ยังอยู่
เออ ครับ
ก็พี่ดูนะเนี่ยเส้นนี้อยู่นี่ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วพี่มาดูอันนี้ เนี่ยมันก็เป็นเส้นสีฟ้าเหมือนเดิมเห็นไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
คือตำแหน่งมันเหมือนเดิมแต่ว่าค่าพิกัดมันมันมีการปรับปรุงนิดหน่อย
อือฮึ
แต่มันมีเขียน
แต่ทีนี้จะถามว่าคลอง
มันมีมันมันมีเขียนคำว่าคลองไหม
ไม่มีฮะแต่ว่ามันเส้นสีฟ้ามันก็แสดงว่าเป็นทางน้ำแหละ คือสัญลักษณ์แผนที่เนี่ยสีฟ้าคือทางน้ำ
คือมัน
ห้วยสาหร่ายใช่
อ่าเนี่ยนะ
อ่าใช่ใช่คลองนั่นแหละ
เขาก็เขียนอ่านั่นแหละ
เจอแล้ว
อ่าไหนก็เขียนห้วยสาหร่าย
อันเดียวกัน อ่าคือคลองที่ที่พูดถึงนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละห้วยสาหร่าย
ก็อาจจะเรียกคลองเรียกห้วยกันแล้วแต่ละ
อ่าอ่า
แล้วมีชื่อบอกเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม
อืมอืมห้วยสาหร่าย
แนวเดียวกันครับ
อืมอืมอืม
ตามแผนที่ห้วยสาหร่ายน่าจะอยู่บริเวณสระข้างๆกุฏิสมเด็จช่วง ส่วนตำแหน่งจริงต้องรอให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ ขณะที่พระมหาไฮธรรมเมธี เลขานุการฝ่ายประชาสัมพันธ์พุทธอุทยานนครสวรรค์ เปิดเผยกับเราโดยไม่ยอมให้บันทึกภาพการสนทนาว่าไม่เคยเห็นลำห้วยในพื้นที่แห่งนี้